ปั่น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 จักรยานท่องไปในโลกกว้าง
เมืองน่าอยู่
สองข้าง
ม่วนอีหลีเด้อ ตอนเมืองเชียงคานงามล้ำชายแดนเลย เมืองน่าอยู่อาหารน่ากิน ถิ่นวัฒนธรรม ช่วงเมืองน่าอยู่ ท่านจะได้พบกับการพัฒนาเมืองเก่าริมฝั่งโขงของเมืองเชียงคาน ช่วงอาหารน่ากิน เชิญท่านลิ้มลองอาหารต้นตำรับชาวเชียงคาน ซึ่งสืบเชื้อสายมาจากชาวหลวงพระบาง ช่วงถิ่นวัฒนธรรม มาใส่บาตรข้าวเหนียว และกินอาหารเช้าข้าวปุ้นพื้นเมือง ก่อนจะไปเที่ยวชมวัดที่แสนงาม ถ้าพร้อมแล้วตอนนี้ ไปเบิ่งกันเลยค่ะ
พี่ออโต้หนูตอนตอนแรกคิดว่าทะเลนะเนี่ยลมแรงจังเลย
แน่นอนครับ ตอนนี้เราอยู่ริมทะเลโขง เฮ้ย ไม่ใช่ ต้องเป็น
แม่น้ำโขง
แม่น้ำโขงที่อำเภอเชียงคานนี่เองครับ บรรยากาศดีมาก ๆ เลยทีเดียวนะครับ แล้ววันนี้นะครับแก้วเราก็มีนัดพิเศษที่จะพาชมเมืองเชียงคานที่หลาย ๆ คนบอกว่าเป็นเมืองเก่าฝรั่งมาเที่ยวเยอะมาก นะฮะวันนี้เรามีนัดกับท่านนายกเทศมนตรีตำบลเชียงคานนะครับ ขอต้อนรับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แล้ววันนี้มากับ
สวัสดีครับ
รองนายกด้วย
ครับครับผมมาพร้อมด้วยกับรองนายกเทศมนตรีตำบลเชียงคานครับ
จะบอกว่าวันนี้นะครับเสื้อนะครับเราแมทกันมากเลยครับท่านนายกครับเขียวนะฮะ
โอ้ใช่ครับ ครับ
คือจริง ๆ แล้วบรรยากาศที่เชียงคานเป็นอย่างนี้ตลอดเลยเหรอครับ
บรรยากาศที่นี่ผมผมคิดว่าทุกคนที่เข้ามาเที่ยวเนี่ยเขาอยากหนึ่งเขาอยากมาดูวัฒนธรรม วิถีชีวิตความเป็นอยู่
ครับ
และที่อยากเห็นอีกหนึ่งก็คือเป็นเมืองที่สงบแล้วก็บรรยากาศแบบนี้ครับ
วันนี้
สบาย
คือวันนี้จะบอกว่าเป็นไงแก้วบรรยากาศ
โอ้ยสบายมากเลยค่ะ
ดีมากด้านหลังตรงนี้คืออะไรครับที่เราเห็นข้างล่างตรงนั้นนะฮะ
คือกระชังปลาเขาเลี้ยงปลาครับ
เลี้ยงปลาไว้
ครับเลี้ยงปลาไว้
เพื่อ
ก็ไว้จำหน่าย
ไว้ขาย
ครับ
นะฮะแล้วก็เป็นรายได้ของที่นี่ด้วย
ครับเป็นของชุมชนนะครับ
อืมโอ้โหน่าอยู่มากๆนะครับ ทีนี้เราต้องเอ่ออยากจะให้ท่านนายกพูดถึงเรื่องราวของการพัฒนาเมืองเก่าที่เป็นเก่าๆบ้านเมืองเก่า ให้ยังดูเก่าแล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยว
ครับ ผมคิดว่าในโลกของปัจจุบันนี้บางทีความศรีวิไลความสมัยใหม่เนี่ย
ครับ
ทุกคนก็เห็น แต่ว่าสิ่งที่ผมคิดว่ามันเป็นมรดก สิ่งที่เป็นเก่าแก่ที่เป็นวัฒนธรรมโดยเฉพาะบ้านเรือนที่อยู่อาศัยเนี่ย
อืม
ผมว่าเมืองเชียงคานเรายังมีอยู่ เพราะฉะนั้นเมืองเชียงคานเป็นเมืองประวัติศาสตร์เก่าเพราะฉะนั้นผู้คนมาอยู่ที่นี่ผมคิดว่า
ครับ
อายุน่าจะมากกว่าห้าหกร้อยปี เพราะฉะนั้นผู้คนที่นี่ก็เป็นคนเก่าเป็นคนดั้งเดิม เพราะฉะนั้นบ้านเรือนที่อยู่ที่นี่ก็เป็นบ้านไม้เก่า
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทางเทศบาลคิดว่าจะต้องทำก็คือ อนุรักษ์บ้านไม้เก่า ให้คนรุ่นหลังได้รู้จัก
อืม
ซึ่งผมคิดว่ามันจะเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของคนเชียงคานใช่ไหมน้องแก้ว
ค่ะ
อ่า
เพราะฉะนั้นวันนี้นะฮะเราอาจจะได้ไปชมบ้านเก่า
ครับได้ครับ
แล้วเดี๋ยวจะไปไปงีบ ไปงีบด้วยนะครับถ้างั้นต้องรบกวนเดินไปเรื่อยๆนะฮะเราก็จะได้ชมบ้านเก่ากันไปตลอดริมฝั่งโขงตรงนี้เลย
อ๋อ โอ้ได้ครับได้ครับยินดี ครับ
โอ้โหลมแรงขนาดนี้นะฮะขอมาหน้าโบ๊ทหน่อยครับ
นี่
จริงๆสุดๆจริงๆ
ครับ
ไปครับไปชมบ้านเก่าเชิญครับ
ครับครับเชิญเลยครับ
ตรงนี้เป็น
นะคะคงจะเป็น
โฮมสเตย์
ใช่ครับครับนี่แหละที่ผมบอกว่าเป็นบ้านไม้เก่า
อืม
เดี๋ยวนี้ผู้คนเขาชอบมาเที่ยวแล้วก็มาพักกับโฮมสเตย์ซึ่งถือว่าเป็นบ้านไม้เก่า และชุมชนแถวนี้เมื่อก่อนปีพศ สองพันห้าร้อยสิบแปด
ครับ
ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองเนี่ยครับผู้คนแถวนี้จะเป็นย่านชุมชนที่เป็นค้าขายระหว่างไทยลาว และเราก็ยังมีวิถีชีวิตหัตถกรรมพื้นบ้านที่ทำมาแต่โบราณโบราณถึงคุณปู่คุณย่าก็คือการทำผ้าห่มนวมตอนนี้ยังมีอยู่ครับที่ร้านนิยมไทยไปดูสิครับ
อืม อ๋อข้างหน้าเราเองเดี๋ยวเดี๋ยว
เชิญนะครับคือเป็นอาชีพดั้งเดิมของคนเชียงคานที่ก็ทำผ้าห่มนวมด้วยมือ
ครับ ครับ
เมื่อก่อนเชียงคานไม่มีการผูกฝ้ายแล้วก็ทำผ้าห่มนวม
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับคุณยายคุณลาตรีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แสดงว่านี่กำลังทำกันอยู่เลย
เนี่ยครับ นี่กำลังทำผ้าห่มนวมครับพี่น้องแก้ว
เขาบอกว่าฝ้ายเชียงคานต้องแบบอบอุ่นมากๆนุ่มแล้วก็อบอุ่นมากให้ความอบอุ่น
ครับนุ่ม มากครับครับอุ่นครับทนครับ
มากๆไปแก้วไปจับดูสิครับแก้วครับนุ่มหรือเปล่าเป็นไงแก้ว
นุ่มไหมน้องแก้ว
เลยค่ะ
เออเห็นไหม ครับ
แสดงว่าก็ทำตรงนี้ทำมากี่ปีแล้วครับ
คุณยายทำมากี่ปี
สองชั่วอายุคนแล้ว
สองชั่วอายุคน
สามรุ่นแล้ว
นี่รุ่นที่สามบางคนนี่เขาเข้ามาเขาก็มาทำเองพวกฝรั่งเขามาทำเองแล้วก็เขาก็ซื้อไปไปฝากที่บ้านเขาบอกเป็นของที่ระลึกคือเขาทำเองด้วยมือ
นี่รุ่นที่สาม
ใช่ไหมเขาก็เกิดความภาคภูมิ แล้วก็ซื้อกลับไปที่บ้านนะครับนี่เป็นอาชีพพื้นบ้านของคนเชียงคานที่ทำกันมาแต่บรรพบุรุษนะครับ
ท่านนายกครับเดี๋ยวเราเอ่อไปกันเลยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะทิ้งน้องแก้วไว้นี่แหละครับเพราะว่าน้องแก้วเขาจะสืบต่อเป็นรุ่นที่สี่เลย
เป็นรุ่นที่สี่ใช่ไหมน้องแก้ว
ใช่ครับนะเอาเรา
นี่น้องแก้วบ้านไม้เก่าทั้งนั้นเลยเนี่ย ครับ
เอาด้านนี้ทำอะไรครับนี่คือจะรื้อบ้านไม้เก่าคือจะไม่ให้มีไม้เก่าแล้วใช่ไหมครับ
อ๋อ ไม่ไม่คือไม่ใช่รื้อคือเราปรับปรุงสิ่งสาธารณูปโภค
อ๋อ
สิ่งอำนวยความสะดวกตอนนี้กำลังวางท่อประปาใหม่ครับ
ครับ
ครับ
เอาหมายความว่าก็คือยังคงบ้านเก่าไว้แบบนี้
ครับแน่นอนที่สุดครับ
นะครับ แต่ว่าคือด้านล่างคือจะทำ
วางท่อประปาใหม่
วางท่อประปาใหม่
ครับปริมาณน้ำมันน้อย
แต่ก่อนไม่ได้ถมดินก่ออิฐนะเนี่ย
นะครับ
อ่าครับใช่
อืมแต่ว่าก็คือจะทำทั้งแถบ
ครับ เราจะอนุรักษ์บ้านไม้เก่าทั้งแถบถนนชายโขงทั้งหมด
ครับ
ซึ่งมีความยาวเป็นกิโลอะครับ
ครับ
เพราะเมื่อก่อนนี่คนเชียงคานกับคนฝั่งลาวเนี่ยคือเป็นพี่น้องกัน
พี่น้องกันเลยคือข้ามมาไปมาไปมาอย่างนี้เลย
ครับ ครับไปมาหาสู่กันตามปกติ
นะฮะโอ้ป้ายนี้ต้องขอถ่ายรูปหน่อยนะครับ
สวยสวยสวย
นะ
หลวงพระบางอีกกี่กิโลแก้ว
สี่ร้อยสิบเจ็ดกิโล
ไปทางนี้นะฮะแล้ว
เวียงจันทร์สองร้อยยี่สิบ
โอ้โหเท่มากเท่มากนะครับแสดงว่าทั้งแถบนี้เลย
ครับใช่ครับ
แล้วอย่าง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 ข้างหน้าตรงนี้นะครับ
ก็เป็นร้านเก่าเป็นร้านเป็นเป็นสามล้อเก่าที่เขาใช้พวกขายไอติม เป็นเป็นร้านของขายของเก่าครับ
อืม จักรยานเก่า
จักรยานเก่าครับรถไอติม
นะฮะแสดงว่าก็ไม่ยอมเปลี่ยนบ้านให้เป็นตึกใหม่ใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ยอมเปลี่ยนค่ะ
ไม่ยอมเปลี่ยนแน่นอนนะครับแสดงว่าคนที่นี่เขาก็รักแบบ
ครับ
รักแบบในในไม้เก่าในแบบ
คือยังไงผมจะทำให้ชาวบ้านเนี่ยเขาเกิดความรู้สึกนึกคิดว่าเขาจะต้องรักถิ่นฐานของตัวเอง
ครับ
มีความภาคภูมิในประวัติศาสตร์ของตัวเองครับ
เดี๋ยวนะครับท่านนายกครับดูป้ายตรงนี้นะครับ รูม
สามร้อย
สามร้อยบาทฟรีอะไรครับแก้ว
เนี่ย
มีอินเทอร์เน็ต Wi-Fi ด้วย
โอ้ยครับ
นะฮะมีอินเทอร์เน็ต Wi-Fi
เพราะ เวลานักท่องเที่ยวมันจะมีพวกฝรั่งมาด้วย
ครับ
ต่างชาติมาด้วยเพราะนั้นเราก็ต้องบริการ
อืม
ครับเราต้องมีไฮเทคเทคโนโลยีด้วยบริการทุกอย่าง
สุดยอดจริงๆนะฮะมาเที่ยวให้ได้นะใครที่ชอบมาเที่ยวบ้านเก่าๆหรือว่าแบบอะไรที่ยังแบบ
ครับ ครับ
น่าอนุรักษ์ไว้
ครับ
โอ้ยออโต้หอมอะไรเนี่ย
ต้องถามนี่แล้วครับต้องถามท่าน
ไหนนะ
นี่นี่ลูกเป็นซาลาเปา
นายกแล้วครับ สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บร้านนี้
สวัสดีครับ อ้าว
สวัสดีครับนี่คือ
นี่เอาเปิดให้ดูหน่อย
ซาลาเปาครับ
เปา
เปิดหน่อย
นี่คือขาย
ค่ะ
ครับเปิดดูหน่อย
มากี่ปีแล้วครับต้องถามก่อน
โอ้ขายหลายปีแล้วค่ะเป็นสิบแล้วมั้งคะ
โอ้
โอ้โห
โห ขอหนึ่งเลยครับขอหนึ่งเลย
เออ
ชิมได้เลยครับ
อ่าอ่า
อยากกินทองแดง
ชิมได้ชิมได้ค่ะชิมได้เลยค่ะ
ชิมได้เลยอร่อย
อืม
อ่าชิมเลยค่ะ
อร่อยจริง
นายกชิมเลยค่ะนายกเอา
อร่อยจริง
ครับครับครับ
ชิมเลยค่ะเอาไส้ไหนได้หมดเลยค่ะชิมเลยค่ะ
ชิมได้เลยครับชิมได้เลยครับ
อร่อยจริงๆฮะ
นี่
นุ่มจังเลยค่ะ
นุ่มเหรอคะ
น้องแก้วน้องแก้ว
จังเลยครับ
นี่มาได้นะครับนี่เป็นซาเปา ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
ซาลาเปาปุยฝ้าย
ห้าบาทเองค่ะ
ห้าบาท
ค่ะ
ยังมีซาเปาห้าบาทอยู่นะ
ทุกทุกอย่างที่นี่ห้าบาทหมด
ตอนนี้
ห้าบาทค่ะ
ไอ้นี่มาดูร้านตัดเสื้อผ้าที่เก่าแก่ที่สุดของเมืองเชียงคาน
โอ้โหครับเห็นป้ายก็เชื่อเลยครับ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ก็ดูป้ายเด็กเป็นป้ายไม้
ชื่อร้านอะไรครับผม
อันนี้แหละครับประกัน
มะกันเทเลอร์นะฮะส่วนเราเห็นบ้านที่แบบสวยงามแล้วมีบ้านแบบที่แบบ
ครับ
อย่างนี้คือเรียกว่ายังไงดีครับเหมือนจะล้มแล้ว
เนี่ยครับคือผมคิดว่า
แก้วมา
ผมคิดว่าเราจะทำยังไงให้บ้านไม้ของคนเชียงคานยังคงอยู่เพราะนั้นผมก็เลยเสนอโครงการนี้ไปยังโครงการบ้านมั่นคง
บ้านมั่นคง
บ้านมั่นคงของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ครับ อืม
ตัวย่อพอชผมบอกว่ามาช่วยผมหน่อยเพราะว่าถ้าเผื่อบ้านเขาชำรุดทรุดโทรมและเจ้าของบ้านเขาไม่มีตังค์ที่จะซ่อมเนี่ย ทางพอชโครงการบ้านมั่นคงเนี่ยจะมาช่วย
โอ้ยพี่ออโต้เหนื่อยจังเลยแล้วก็หิวด้วย
หิวแล้วเหรอฮะเกิดมาชาติหนึ่งนะครับเราต้องกินอาหารให้ได้เยอะที่สุดแล้วก็แปลกที่สุด
ใช่
มีอาหารแปลกสักแค่ไหนครับที่นี่
ผมว่ามีที่แห่งเดียวในโลก
อย่างนั้นเลย
ใช่
ชื่ออาหารว่า
เอาะหลาม
ทำมาจากงูหลามนั่นเองนะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่งูหลาม
ไม่ใช่งูหลาม
อ่ะแต่มี
โอ้ย
แต่
ทำจากเนื้อจากเนื้อหมูเนื้อไก่แต่เป็นอ่อหลามที่ใส่สมุนไพรไปด้วยกินแล้วให้คุณค่าด้วย
โอ้โหเรียกได้ว่าอาหารแปลกและดีขนาดนี้หิวหรือยัง
เออ
ก็บอกแล้วไงว่าหิวนะ
ไปเลยครับไปเลย
ช่วงอาหารน่ากินค่ะ
วันนี้นะครับอย่างที่บอกแก้วอาหารที่พิเศษที่สุดหากินยากที่สุดแก้วรู้หรือเปล่าว่าคืออะไร
เออได้ยินชื่อว่าอะไรนะออกอะไรนะล้ำเอออะไร
อ๋องูหลามนะฮะวันนี้ต้องเอ่อต้อนรับนะฮะสำหรับแม่ครัวกิตติมศักดิ์นะครับวันนี้ก็คือคุณพี่
เอาหลามค่ะ อ่าดีค่ะ พี่นินค่ะ
ให้เรียกว่าคุณพี่นินนะครับนี่น้องแก้วคงต้องเรียกนะนิน
ค่ะ
นะฮะวันนี้ด้านหน้าของเรานี่คือเครื่องปรุง
ค่ะ
ที่เรียกได้ว่าคือพี่นินนี่คือทำมาอย่างคล่องแคล่วแล้ว
ค่ะ
เรียกได้ว่าหลับตาทำก็ได้
ใช่ค่ะ
นะฮะอธิบายหน่อยดีกว่านะครับแก้วมาซิมาดูกันหน่อยดีกว่า
ค่ะ อันนี้คือเครื่องปรุงนะคะจะมี
เครื่องปรุงของเรา
อันดับแรกคือมีมะเขือนะคะ
อ่ายกขึ้นมาเลยครับผม
อ่ามะเขือนี่ค่ะนี่ค่ะแล้วก็พริกค่ะ
เหลือ แล้วก็พริก ข่า
ตะไคร้ค่ะแต่นี้เขาเรียกตะไคร้ค่ะ
อ้าว
ตะไคร้นะไม่ใช่ข่า
แล้วอันนี้เขาเรียกอ่าสักคานค่ะมันจะเป็นพวกไอเหมือนเป็นเครื่องเทศอย่างหนึ่ง
อ๋อ
คือกินได้
อืมกินได้
เหมือน
เป็น
ค่ะ
อบเชยอะ
ต้นไม้ใช่ไหมครับ
มันจะเป็นเครือค่ะเป็นเหมือนเนี้ยจะเป็นเครือเหมือนเหมือนเถาวัลย์นะคะคล้ายๆเถาวัลย์
อ๋ออันนี้คืออยู่ใต้ใต้ดินไหม
ไม่ค่ะบนค่ะ
อ๋อนี่อยู่บนดินเป็นเถาวัลย์
ค่ะ ค่ะเหมือนคล้ายเถาวัลย์นะคะ
นะฮะ ครับผม
จะมีรสเผ็ดหนึ่งรสรสเผ็ดหน่อยๆค่ะ
ครับ เรียกว่านี่คือเครื่องประกอบของตัวเอหลาม
ค่ะ ค่ะทำออหลามค่ะ
เอาตัวนี้มาทำอะไรครับทีนี้
ก็อ่าต้มรวมกันนะคะมีพริกมะเขือแล้วก็ตะไคร้นี่ก็ทุบๆใส่นะคะต้มรวมกันหมด
ครับ ครับ ครับ
เห็ดหูหนู
ค่ะเราหุงใส่เข้าทีหลังค่ะอันนี้อันนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะต้มออกมาจะเป็นอย่างนี้ค่ะ
อ๋อ อ๋อต้มออกมาแล้วจะเป็นแบบนี้
จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ
นะฮะอ่ะพิสูจน์ครับแม่ครัวน้อยดมซิ
อ่า อ่า
เป็นไงบ้าง
อืมกลิ่นแปลกๆกลิ่นมะเขือ
กลิ่นแปลกๆนะฮะมันจะเป็นกลิ่นของ
เพราะว่าใส่ปลาร้าด้วย
อ๋อ
เออ ใส่ปลาร้าต้องเครื่องอาอาหารพวกทางอีสานต้องใส่ปลาร้าต้องมีปลาร้าส่วนประกอบ
คือมีมีกลิ่นปลาร้าด้วยนะครับหลังจากนั้นเราไปทำอะไรครับทีนี้
ค่ะใส่ส่วนปลาร้าประกอบ ก็เอามาโขลกค่ะโขลกให้ละเอียดค่ะ
โขลก ครับปั่นไหมปั่นไหมปั่นเครื่องปั่นไฟฟ้าไหม
นี่ค่ะ ไม่ค่ะไม่ค่ะไม่ไม่ไม่อร่อยค่ะมันต้องโขลกเอาค่ะ
ไม่อร่อยโขลกด้วยมือของคุณพี่นินเลย
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะต้องโขลกนี่ค่ะโขลกแล้วมันลักษณะนี้ค่ะ
ออกมาเป็นแบบนี้ ครับผม
ค่ะ
ไหนผมขอดมบ้างทีนี้
<laughs>
อ๋อเป็นกลิ่นเหมือนแบบมีพริก
ค่ะ
มี
กลิ่นมะเขือส่วนใหญ่
เยอะๆเลยนะฮะหลังจากนั้นล่ะครับ
ก็เอามีมีที่เราเตรียมไว้ที่มีเนื้อนะเนื้อขาลายวัวนะคะแล้วก็หนังเนี่ยที่เราต้มเตรียมไว้แล้วค่ะจะเป็นอย่างนี้นะคะ
อืม อ๋อตัวนี้คือเนื้อวัว
ต้ม ค่ะค่ะนี่เนื้อวัวค่ะ
แล้วก็ ตัวนี้เป็นอะไรครับ
หนังค่ะหนังวัวนะคะ
อ๋อ หนังวัวแล้วก็มาต้ม
ค่ะ ค่ะต้มเสร็จแล้วค่ะ
นะฮะ ต้มแล้วไปทำยังไงต่อ
นี้ก็ต้มเสร็จแล้วก็เอาเนื้อเนี่ยค่ะผสมกับส่วนผสมที่เราโขลกไว้แล้วนะคะ
อ่ะทีนี้ต้องได้ทำแล้วมาทีนี้เอาสองอย่างนี้นะครับอย่างที่อาแก้วช่วยคุณพี่นินครับมา
มารวมค่ะมาโขลกไฟเลย
มาด้านนี้ครับมา
เอาโอเคค่ะหมดเลยค่ะหมดเลยค่ะ
ใส่หมดเลย
หมดเลย นี่ค่ะได้เลย
ไฟเฟยนี่ประมาณไหนครับ
ก็ก็แรงหน่อยค่ะเดี๋ยว
แรงหน่อยอ่ะ
แล้วทีนี้น้องแก้วเอาเอาเนื้อใส่ค่ะลูก
เอาเนื้อ
ตักสิค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ
ใส่มาก
แสดงว่าเวลาแบบนี้เนี่ยถ้าสมมติว่ามีคนมาพักที่โฮมสเตย์ก็จะได้กินเมนูนี้เท่าที่ผ่านมานี่ถ้านอกจากคนไทยแล้วชิมเมนูนี้แล้วเป็นยังไงครับฝรั่งมากินอร่อยไหม
ได้ค่ะ นะคะ ก็ชอบอร่อยค่ะ
ชอบเลย
ค่ะ
แล้วเราก็
เนี่ยค่ะให้ปันค่ะ
คลุกเคล้าให้เข้ากับเครื่องเทศไป
พอพอค่ะค่ะค่ะให้ให้เข้ากันนิดนึง
ครับอ่าทีนี้คงจะใส่ผักได้แล้ว
อร่อยอ่ะน้องแก้วเอาผักด้วยนะคะค่ะ
อ่าหลังจากนั้นเป็นอะไรครับพี่นินครับ
ค่ะ อ่า
ใส่หอมแล้วใส่อะไรต่อครับ
ใส่ได้ ผักชีค่ะ
ผักชี
อ่า
อ่าใส่ลงไป
อ่าคนเลยค่ะทีนี้
แล้วก็
คนเลยค่ะ อ่าในรับสุดท้ายค่ะ
ไฟแรงสุด
อืมกลิ่นหอมจังเลยนะคะเนี่ย
เดี๋ยวเรารีบไปให้นายกเรารีบไปให้ท่านนายกนะ
อ่า ค่ะค่ะได้
นะฮะเมนูเด็ดของเรา
ค่ะ
ฝีมือนี้ขออนุญาตพี่นินบอกบอกไปเลยว่าของน้องแก้วนะบอกว่าเป็นแม่ครัวน้องแก้วทำ
ของของน้องแก้ว ของน้องแก้วทำ ค่ะ นิดนึงเนี่ยสขานขาดไม่ได้สขานต้องใส่ค่ะ
ครับ
เพราะว่าเป็นสูตรของเขาอยู่แล้วต้องใส่สขานด้วยเออหลามใส่สขาน
อ่า โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปเสิร์ฟกัน
ท่านนายกคะอาหารจานเด็ดมาแล้วค่ะ
อ๋อมา น้องแก้ว
ชื่ออะไรครับแก้วครับอาหารจานนี้
อาหารจานเด็ด
ชื่ออะไรคะ
อาหารจานเด็ดของน้องแก้ว
อะไรคะ
เออหลามค่ะ
โอ้เก่งจังเลยจำแม่นจำแม่นอ๋อ
อ๋อเหรอ
เมื่อสักครู่นี้นะครับที่ช้าเนี่ยเพราะว่าน้องแก้วกับพี่นินเจ้าของบ้านนะครับทำอาหารอยู่นี่ฝีมือหั่นใครครับ
พี่นิน
ของ
น้องแก้ว
ของแก้วเองนะฮะเรียกได้ว่าฝากไว้ที่เชียงคานเลยได้ไหมครับเนี่ย
แก้วเอง ได้ได้ได้
อยู่ไหมครับ
อืม
อยู่ไหมอยู่นะโอเคอ่ะแก้วครับสงสัยเมนูไหนจัดไปถามเลยครับมา
เยอะ
อืมสงสัยเมนูนี้
เอาเมนูไหน
อ่าเอานั่นก่อนอ่ะพี่นินเรียก
อันนี้นะฮะ
อันนี้เขาเรียกไข่แผ่น
ไอ้ที่ให้ประเทศทานแล้วประเทศบอกว่าอร่อยอร่อยนี่ไข่แผ่นนี่แหละครับ
ไข่แผ่นเป็นสาหร่าย น้ำจืดค่ะ
ไคล
ก็มาคนไหนก็
ไข่แผ่นไข่แผ่น
ไข่แผ่น
นะฮะไม่ใช่ไข่แผ่นนะ
ไข่ไข่
ไข่
ไคลแผ่นคือสาหร่ายไคล
ไข่แผ่น ค่ะ
ครับ
อยู่ในแม่น้ำเหรอ
อยู่ในน้ำน้ำโขงน้ำโขง
แม่น้ำค่ะแม่น้ำโขงค่ะ
อันนี้มันอันนี้มันจะเกิดจาก
อ๋ออยู่ในน้ำโขง
อยู่ตามหินที่แม่น้ำไหลเชี่ยวนะ
อืม
อ่า
ค่ะ
ครับ
น้ำสะอาดสะอาด
ถ้าถ้าถ้าแม่น้ำไม่ไหลมันจะไม่เกิด ไม่เกิด
โอ้โห
น่อครับ
นะฮะใช่ว่าอยู่ดีๆจะไปกินได้ต้องรอน้ำไหลเชี่ยว
เออ ครับมันถึง
ครับ
โอ้
ตั้งค่ะ
จะเกิดครับ
สุด
จะเกิด
น้ำ
ยอดนะฮะอ่ะเมนูต่อไปครับแก้วครับสงสัยอะไรอีก
นี้ค่ะ
อันนี้
นี่มองมานานแล้ว
อ๋ออันนี้คือน้ำจิ้มกับผัดวุ้นเส้นหลวงพระบางค่ะ
มองมานานแล้ว
อ๋อ
เขาจะพันอ่าพันกับไอจะใส่กับผักเอาสลัดห่อแล้วก็ใส่น้ำจิ้ม
ตัวนี้คือ
เข้าไปนะคะ
อ๋อแก้วจัดซิจัดซิห่อซิแก้ว
อ้าวอ้าวอ้าว
อ่ะสักห่อซิแก้ว
เอาขอให้พี่ออโต้กิน
อ่ะมาห่อ
อ้าวอ้าว
โอเค
มาห่อมาก่อนเลย
เอาเลยลูกเอานั่นแหละ
ห่อมา
ส้มส้ม
เอาซ่อมจิ๊บเลย
ห่อมา
เอาไม่ได้เอาช้อนเล็กๆใส่น้ำจิ้ม
คือก็จะกินคู่กันกับน้ำจิ้มซึ่งน้ำจิ้มจะออกรสชาติแบบไหนครับ
ค่ะ ก็เผ็ดเปรี้ยวหวานสามรส
เผ็ดเปรี้ยวหวาน
ค่ะพอ
นะครับอ่ะฮะมา
ใช่ครับ
นิดหน่อยไม่ต้องเยอะเดี๋ยวเค็ม
พี่ออโต้หน่อยโอ
โอ้โห
อ๋อเหรอ
ขอบคุณมากครับ
้
เดี๋ยวจะเค็ม
นี่คือปากของพี่ออโต้ใช่ไหมครับแก้วครับ
เออ
ตามขนาดปากนะ
อ่าอ๋อ เป็นไงครับ
เดี๋ยวจะเค็มไปหน่อย
รสชาติ
อร่อยมาก
ครับ
ห่อกลับบ้าน ห่อกลับบ้าน หอมมากครับหอมมากอ่ะแก้วครับเมนูต่อไป
หอม
อะไรอีก นี่นะ อันนี้ก่อนไหม
อ่านี่ค่ะ
อันนี้ลาบเป็ดค่ะ
อันนี้นะครับ ลาบเป็ด
ค่ะ
ลาบเป็ดแต่ว่าเป็นสูตรของหลวงพระบาง
อืมหน้าตาก็จะไม่ค่อยเหมือนของเราที่นี่
อ่า
ครับ
นะครับ
จะหอมจะหอมพวก ใส่พวกเครื่องเทศตะไคร้มี หอมแดง
ครับ
แล้วก็กระเทียมเราจะไป เจียวให้มันหอมก่อนแล้วก็ใส่
นะฮะอ่ะเมนูนี้ครับ
อันนี้น้ำพริก หลนหลวงพระบางค่ะเขาเรียกหลวงพระบางอีกหนึ่งชื่อว่า ยูค่ะยูคั่วยูค่ะ
อยู่คั่วอยู่
ค่ะ
นะฮะอันนี้ทานกับ
นี่แหละค่ะมีมะม่วงผักสดนะคะผักสดทุกอย่างได้ค่ะแต่มะม่วงนี่ขาดไม่ได้มันจะอร่อยกินกับมะม่วง
ครับ อืม เอามะม่วงจิ้มอย่างนี้เลย
ค่ะค่ะ
นะฮะจิ้มอย่างนี้เลย
ค่ะ ค่ะเยอะหน่อยค่ะ
เยอะหน่อยนะ
เออเยอะหน่อย
ผมก็กลัวจะหาว่าผมละโมบ
เฮ้ย ไม่เยอะหน่อยค่ะมันอร่อยช้อนช้อนมาชิม
แล้วตรงนี้ล่ะครับ
อันนี้ อ่อมกระดูกอ่อนค่ะกระดูกซี่โครงอ่ะค่ะ
อืม
กระดูกอ่อน
กระดูกอ่อนกระดูกซี่โครงอ่อม
และเมนูเด็ดของเราที่ต้องชิมนั่นก็คือ
ดูค่ะเอหลามค่ะ
แล้วตอนนี้พร้อมหรือยังครับ ท้องร้องยังไงครับแก้วครับท้องร้องยังไงฮะ กอกกอกนะฮะลุยเลยครับ
อ่าค่ะ
เชิญเลยครับท่านมา
ครับครับครับ
ข้าวเหนียวเลยค่ะ
ข้าวเหนียวเลยนะฮะ
ครับผม
ค่ะข้าวเหนียวเลยค่ะน้องแก้วคะนี่ค่ะ
ครับ เดี๋ยวออหลามนี่ผมบอกสรรพคุณ
น้องแก้วค่ะ
ครับ
หน่อยนึงมันจะมีสมุนไพรตัวหนึ่งผสมอยู่
ครับ
ค่ะ
ที่เขาเรียกว่าสะคาน
นี่ค่ะนั่นแหละค่ะชิมนั่นแหละค่ะ
เนี่ยสะคาน
อ่า
ถ้าเวลาถ้าเวลาเราเราเราเคี้ยวเนี่ยมันจะมีรสเผ็ดหน่อยนึง
น้องโต้ลองชิมดู
อืม
อ้าวคุณออโต้ดูก่อน
ลองชิมดูลองชิม
มันจะมีรสเผ็ดแต่ว่าสรรพคุณ
เคี้ยวเลย
วันนี้น้องผมยังไม่ได้ชิมเลยฮะ
ก็คือ อ่า
ให้ผมชิมแทนนะ
อ้าวออโต้ชิมก่อน
ไหมคะเผ็ดไหมคะ
มันจะมีรสเผ็ดนิดนึง
เผ็ดแล้วก็เป็น
อืม
ซาซาลิ้นหน่อยๆนะคะ
แต่ว่าสรรพคุณทางสมุนไพรเขาบอกว่า
อืม
ละลายเสมหะ
อื
ชุ่มคอเ
ม
อ่า
ห็นไหม สรรพคุณสองอย่างนี้ละลายเสมหะกับชุ่มคอเสียงใสแล้ว
ได้เลยขอบคุณมากครับได้จริงๆโอเคงั้นลุยพร้อมกันเลยครับมา
เออ อ้าวมาครับ
เห็นบอกว่าแขกอื่นๆที่จะมาพักเพราะว่าที่นี่เป็นเปิดให้พักด้วย
ครับ
ค่ะเป็นโฮมสเตย์ค่ะ
เป็น ก็คือคุณพี่บริการเลย
ค่ะ
ชั้นบนใช่ไหมครับ
ค่ะชั้นบนค่ะ
สำหรับบริการนักท่องเที่ยว
ค่ะ
แล้วอาหารล่ะครับ
อาหารก็ทานมีตอนเช้าก็มีค่ะอาหารเนี่ยแต่ว่าตอนเย็นนี่ส่วนส่วนมากแขกที่มาพักที่นี่สั่งทานมีมีเป็นสวนอาหารหลังบ้านค่ะ
อ๋อก็คือเปิดสวนอาหารหลังบ้านด้วยนะครับชื่อว่า
อ่าค่ะ เอ่อเงินหลวงพระบางค่ะ
เฮือนหลวงพระบางนะฮะสำหรับคนเชียงคานแถวนี้ถ้าอยากกินอาหารในรสชาติแบบหลวงพระบางมาที่นี่เลย
ค่ะ ค่ะ
ไม่ผิดหวัง
ครับ เป็นไง
เรียกได้ว่าอิ่มหนำสำราญครับท่านนายกครับ
ครับ
แล้วก็ตะกี้อะไรนะฮะสมุนไพรให้ผมกินตะกี้
เขาเรียกสคานเสียง
ค่ะ
ตอนนี้ผ่านมาหนึ่งชั่วโมงยังอยู่ในปากอยู่เลยฮะรู้สึกว่าเผ็ดร้อนมากนะครับ
อีกอีกสักครู่หนึ่งคุณออโต้เสียงจะใสจะชุ่มคอ
ได้จริงๆแก้วฮูสิ
เออ
แสดงว่าไม่ได้กิน
เขาไม่แกไม่ได้กิน
ไม่ได้กินนะฮะจริงๆแล้วจะบอกว่าอาหารที่เฮือนหลวงพระบางที่อำเภอเชียงคานตรงนี้เนี่ยอร่อยจริงๆแล้วก็สะอาดมากๆนะฮะแล้วก็รสชาติชนิดที่เรียกได้ว่าเออบนภัตตาคารนี้
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้แก้วครับจัดอะไรไปดี นะฮะต้นตำรับอาหารพื้นเมืองนะครับ ตรงนี้ต้องขอเรียนเชิญท่านนายกนะครับมอบป้ายให้กับพี่นิน
ค่ะ
เจ้าของร้านเฮืองหลวงพระบางนะครับ ก็ขอให้เอ่อลูกค้าเยอะๆนะฮะมาทานกันเยอะๆนะครับหนึ่งอย่างครับพี่นินครับ ถ้าลูกค้าท่านผู้ชมที่กำลังชม เมืองน่าอยู่ม่วนอีหลีเด้อกำลังชมอยู่ เดี๋ยวจะมากินกันเยอะเลยต้อนรับไหมครับ
อ่ายินดีต้อนรับเลยค่ะ
โอเคครับยินดีต้อนรับแน่นอนนะครับ
ช่วงถิ่นวัฒนธรรมค่ะ
โอ้ยเช้าแล้วเลยเนี่ย เดี๋ยวไปปลุกพี่ออโต้ไปตักบาตรดีกว่า เฮ้ยพี่ออโต้หลับอยู่ ไปตักบาตรก่อนดีกว่าเดี๋ยวไม่ทัน
ถิ่นวัฒนธรรมงามรุ่งเรืองผ่านยุคสมัย ประเพณีไทยไทยรักษาไว้ให้ลูกให้หลาน ปั่นจักรยา
เห็นไหมล่ะพี่ออโต้ไม่ตื่นเลยอดทำบุญกับเราเลย
น
แก้วเป็นไงบ้างสบายข้าวเหนียวที่เชียงคาน
อ๋อ ก็รู้สึกอิ่มบุญแล้วก็ง่วงนิดหน่อยค่ะ
ครับในตอนเช้าเวลาประมาณสักหกนาฬิกาพี่น้องในเขตเทศบาลตำบลเชียงคานเขาจะมาใส่บาตรนะครับใส่บาตรแต่เป็นใส่บาตรข้าวเหนียว ไม่มีสำรับกับข้าว ส่วนสำรับกับข้าวก็จะไปถวายพระที่วัดก็เรียกว่าไปจังหัน แล้วก็แต่ตอนเช้าก็จะแต่งตัวพื้นบ้านมาใส่บาตรอย่างคุณยายอย่างน้องแก้วอย่างนี้ครับใส่ผ้า ใส่ผ้าเป็นผ้าเสบียงนะครับ
คุณยายคะ คุณยายใส่บาตรที่นี่ทุกวันเลยหรือเปล่าคะ
แต่มาซุมือเนี่ยรัวตั้งแต่ได้แต่ใดมานะตั้งแต่ พ่อแม่พาเฮ็ดรู้จักความแล้วก็เฮ็ดมาโดนเลยรัว
แล้วใส่มากี่ปีแล้วคะ
โอ้หลายสิบปีแล้วยายก็สิเจ็ดสิบปีแล้วดิ
อ๋อ แล้วต้องตื่นกี่โมงเหรอคะ
โอ้ยายตื่นเดึกตีตีสี่ครึ่งยายก็ตื่นแล้ว
น้องแก้วใส่บาตรข้าวเหนียวเสร็จเดี๋ยวจะพาน้องแก้วไปกินข้าวปุ้นน้ำแจ่ว ซึ่งเป็นอาหารเช้าของคนเชียงคาน ซึ่งมีแห่งเดียวในที่เมืองไทย ไปน้องแก้วไป น้องแก้ว ตอนนี้เรามาถึงร้านข้าวปุ้นน้ำแจ่วของของป้าบัวหวานที่ซอย สิบสี่ แล้วเห็นไหมเป็นอาหารเช้าของคนเชียงคานน้องแก้วเห็นไหม น่า
ค่ะ
น่าทานไหมน้องแก้ว
แล้วสูตรนี้เอามาจากไหนเหรอคะ
ของเชียงคานเองค่ะ
อ๋อ
นี่มี
ในหม้อมีอะไรบ้างคะเนี่ย
มีข่า
มีหัวหอม
หอม
ก็หัวไชเท้า
หัวไชเท้า
ก็เกลือ
เกลือ
แล้วก็รากผักชี
เออรากผักชีครับ นี่เป็นสูตร ข้าวปุ้นน้ำแจ่วของคนเชียงคานซึ่งเขานิยมรับประทานกันตอนเช้าครับ ถือถือไว้ก่อนอ่าน้องแก้วถือไว้ก่อนโอ้ อ่าของผมด้วย อ้าวน้องแก้วตอนนี้เรากินข้าวปุ้นน้ำแจ่วของป้าหวานอิ่มละเดี๋ยวไปตามหาพี่ออโต้แล้วก็จะพากันไปเที่ยววัดในเขตเทศบาลซึ่งมีพื้นที่ประมาณ สองจุดเจ็ด ตารางกิโลเมตรแต่มีวัดอยู่ถึงเก้าวัดเนี่ยไปน้องแก้วไป
พี่ออโต้หนูอยากขี่กวางจังเลย
มาขี่เลยครับ <laughs> อยู่นี่
ไม่เอาดีกว่าขี่ไดโนเสาร์ก็ได้
เออจะขี่ไม่ไม่ต้องนี่ครับแก้วครับรู้ไหมตอนนี้คือตอนอะไรตอนนี้ถิ่นวัฒนธรรมเพราะว่าเราจะพาคุณไปดูสิ่งสวยๆงามๆดีกว่า แก้วรู้ไหมว่าด้านหลังตรงนี้คืออะไรฮะ
เออ
หลวงพระบางประเทศลาวตอนนี้เราอยู่ที่หลวงพระบาง
ใช่เหรอคะเนี่ย จริงเหรอ
ใช่หรือเปล่า
ไม่
ไม่ใช่นะฮะจริงๆแล้วเนี่ยที่เห็นตรงนี้เนี่ยเหมือนหลวงพระบางเลยคือนะฮะเป็นแบบ เรียกได้ว่าเป็นการสร้างเหมือนหลวงพระบางเพราะว่าที่นี่เนี่ยมีสืบเชื้อสายมาจากหลวงพระบาง
อ๋อ
นะครับทำให้ที่เชียงคานวัดศรีคุณเมืองเนี่ยเหมือนกับที่หลวงพระบางเลย
อืม
เราพาไปดูเลยดีไหมไปแก้วไปตามลุย
เย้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 
ขอโทษเรียกว่าคนฟาง มานี่คือกวางครับนี่คือกวาง
อีช้าง
แล้วนี่คืออะไรแก้ว
โอ้ยน่าจะเป็นสิงนะคะเนี่ย
เป็นสิ่งในรูปแบบของ หลวงพระบางที่บอกไว้แต่ที่นี่ก็คือเอ่ออยู่ด้านหน้าของโบสถ์ของวัดศรีคุณเมืองนะครับอยู่ที่เชียงคานเดี๋ยวเราจะ เข้าไปไหว้ ไป
ถิ่นวัฒนธรรมงามรุ่งเรืองผ่านยุคสมัย ประเพณีไทยไทยรักษาไว้ให้ลูกให้หลาน
หลังจากไปเที่ยวที่วัดศรีคูนเมืองแล้ว ที่เมืองเชียงคานก็ยังมีวัดสวยงามอีกหลายวัดให้เที่ยวชมกันนะคะ เช่นวัดมหาธาตุมีวิหารและสิมเก่า แต่ที่น่าสนใจคือสุขาแบบฝรั่งเศส และสำหรับวัดท่าคกก็อยู่ริมโขง มีสิมที่สวยงามแปลกตา แก้วไปตีโปงหรือระฆังไม้แบบโบราณด้วยค่ะ นอกจากนี้ยังมีวัดป่าใต้และวัดโพนชัย ซึ่งอยู่บนเนินโบราณด้วยค่ะ
และตอนนี้นะครับผมว่าเราทุกคนมีความสุขจริงๆสำหรับเมืองเก่าเดี๋ยวให้ท่านนายกทิ้งท้ายดีกว่าครับ
ครับเมืองเชียงคานของเราเป็นเมืองประวัติศาสตร์เป็นเมืองเก่าแก่เพราะฉะนั้นบริเวณที่ท่านเห็นอยู่เป็นชุมชนบ้านไม้เก่า
ครับ
เพราะฉะนั้นท่านมาเห็นมาสัมผัสที่นี่ท่านจะเกิดความประทับใจเรื่องวัฒนธรรมเรื่องวิถีชีวิตเรื่องความเป็นอยู่ของผู้คนที่นี่เป็นมิตรกับนักท่องเที่ยวทุกท่านครับยิ้มแย้มแจ่มใสทุกคนดูสิครับ
<laughs>
ครับ
อยากให้เชื่อนะฮะว่าอยากให้คนที่อยู่ในเมืองเนี่ยหลีกหนีความวุ่นวายแล้วลองมาเที่ยวที่เมืองเก่าที่เชียงคานที่นี่ดูนะครับแล้วคุณจะรู้เลยนะครับว่าที่นี่คือเมืองเชียงคานเมืองน่าอยู่ ม่วนอีหลีเด้อ
และตอนนี้ก็ถึงเวลาของฝากจากรายการแล้วค่ะ
ตอนนี้ก็มาถึงช่วงของฝากจากทางรายการกันแล้วนะคะ นี่เลยค่ะก็มีเสื้อยืดห้าตัวเหมือนเดิม
อืมไหน อืม
แล้วมีอะไรอีกคะพี่ออโต้
วันนี้นะครับพิเศษจากท่านนายกเทศบาลเชียงคานนะครับแล้วก็คุณยายร้านนิยมไทย
นิยมไทย
นะฮะอย่างที่บอกไว้ว่านี่เป็นเป็นเนื้อนี่คือเป็น นะครับเพราะฉะนั้นนุ่มน้องแก้วนุน แก้ว confirm ว่าหลับสบายแน่นอนนะครับเดี๋ยวให้ทางบ้านอีกสองใบด้วยกันขอบคุณคุณยายขอบคุณ
เป็นของฝากจากร้านนิยมไทยและก็ของเทศบาลเมืองเชียงคานที่มอบให้รายการเมืองน่าอยู่ม่วนอีหลีเด้อ
ครับกติกาง่ายๆเหมือนเดิมครับแก้วครับ
ก็โทรมาตามหมายเลขที่ปรากฏอยู่ข้างล่างนี้นะคะ
ให้นอนหลับฝันดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ นอนหน่อยนะครับ
ห้วยมันก็ทำให้มันห้วยมันเน่าเขาก็จะเอาพืชเนี่ยขึ้นไปปลูกบนฝั่ง ทำเป็นสวนน้ำ
อบรมวิธีการทำมาแล้วเนี่ยเขาไปทำได้เหมือนแบบนี้หรือเปล่า ลองท่านนายกพร้อมกันครับเรามาสามคนเรา
เกิดหนูซื้อหมดบ้านหนูก็ปลอดภัยอยู่สบาย
ปลอดภัยสบาย
เรากำลังแปลงร่างเป็นสาวไทยดำ
สนับสนุนรายการโดย
สำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติ
ไม้ผุน
นะครับนอกนอกจากที่จะไว้ทำผ้าห่มแล้วนะครับก็เอ่อเอามาเอาเอามาตีปิงปองได้เลยกับน้องแก้วมีความ
ดำดำ